สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้กับช่างบ้านๆกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบฉบับเต็มเลยดีกว่าครับกับการเปลี่ยนลอกหน้าจอรีโมทแอร์ยี่ห้อไดกินนะครับของไดกินเขานะฮะเอกลักษณ์คือถ้าใช้ไปนานๆจอมืดจอดำจอเสียคือพูดง่ายๆก็แผ่นฟิล์มมันเสียเนี่ยแหละครับนะฮะนี่อันนี้อาการที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับมองเห็นไหมใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกติทุกอย่างมองเห็นได้นะครับแต่บางทีเราก็อาจคิดว่าเฮ้ยมันดูน่าเกลียดไปไหมสำหรับห้องลูกค้านะแต่ถ้าเราอาจจะใช้เองอ่ะไม่ซีเรียสก็ได้นะครับแต่ทีนี้เป็นห้องของลูกค้านะฮะมันไม่สวยงามนะครับมันก็ ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรนะฮะแต่เราจะมาแก้ไขดำเนินการในการเปลี่ยนฟิล์มนะครับพอเปลี่ยนแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่จะให้สวยให้ใสให้สดเหมือนของใหม่มือหนึ่ง มาจากศูนย์เลยมันก็คงไม่ใช่นะครับมันก็ทำประทังแบบว่าสักประมาณผมให้คะแนนสัก 75% 80% นะครับกับการลอกหน้าจอเปลี่ยนฟิล์มตัวนี้นะครับแต่ทีนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราลอกหน้าจอไปแล้วเราจะอะไรแปะล่ะ เราก็เกลือจิ้มเกลือเลยครับเกลือจิ้มเกลือก็คือของผมมันหมายความว่าเราก็เอาฟอยล์ของแอร์มันเนี่ยแหละครับติดเข้าไปแทนฟอยล์ตัวนี้คือ ฟอยล์มิเนียมเนาะเขาเรียกฟอยล์มิเนียมแล้วแต่เรียกอะเทปกาวฟอยล์มิเนียมเอาไว้แปะถาดแอร์แปะท่อแอร์แปะอะไรต่างๆที่แบบว่าแปะลมแอร์รูแอร์ ไม่ให้น้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับม้วนแบบนี้นะครับลองดูนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี แกะประกอบรื้อกันแบบละเอียดให้ดูกันเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปแล้วล่ะแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยละเอียดนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นยันจบเลยว่ามันจะเป็นยังไงทำยังไงนะครับตัวนี้ได้ทำการแก้ไขแล้วเห็นไหมฮะผมให้คะแนน 80% นะครับกับการซ่อมไปนะครับแต่ก็ดีกว่าเก่าเยอะอะถ้าเปรียบเทียบ เห็นไหมครับก็เปรียบเทียบ สวยกว่าเยอะนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับกับอันนี้ทำแล้วนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรายอมรื้อ1ตัวเลยรื้ออย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราให้ช่างเขารื้อ นะครับรื้อเลยตัวนี้นะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกจะให้สวยให้ใสให้สดเหมือนของใหม่มือหนึ่งถ้าเราซื้อมาแกะกล่องเลยมันก็คงไม่ใช่นะครับแต่ทีนี้เราทำงบประหยัด นะฮะงบประหยัดงบกี่บาทเอ่ยผมก็ไม่รู้อะฟอยล์ม้วนหนึ่งก็200 บาทแต่ถ้าจริงๆถ้าเรามีติดตัวอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับฟอยล์นะครับถ้ามีติดบ้าน ถ้าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นช่างอาจจะมี ติดกันอยู่แล้วล่ะกับฟอยล์ตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ทำการรื้อนะครับ สไลด์อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่กี่นี้ลืมถ่ายเอาใหม่อ่ะสไลด์ออกอ่ะสไลด์ออก ปุ๊บสไลด์ออกได้เลยนะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้อ่ะพอแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บอ่ะเราแกะแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วเราก็แกะน็อตด้านหลัง ไขควงเล็ก3ตัวเห็นไหมครับ1 2 3ตรงนี้แล้วทีนี้เราทำการ งัดข้างออกนะฮะ เอา สกุไลปากแบนตัวเล็กนะครับงัดข้าง แกะออกมา โอเคแกะออกมามันจะมีน็อตอีก3ตัว ใช้สกุไลปากแฉก ขัน เพื่อจะเอาแผ่นปริ้นมันออกนะครับ ดึงแผ่นปริ้นมาแต่ก็ระวังตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวตรงนี้หน่อยนึง ดึงขึ้นมา สมมุติเราดึงขึ้นมาแล้วเราอยากจะทำความสะอาดเราจะใช้ทินเนอร์ใช้แอลกอฮอล์หรือใช้อะไรแล้งน้ำเปล่าล้างก็ได้นะแกะฟิล์มออกไม่ซีเรียสแล้วก็เป่าให้แห้งเช็ดให้แห้งนะครับล้างได้หมดนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นคราบสกปรกตามแถวนี้นะถ้าเราจะล้างได้หมดนะครับขอแค่ให้เอาแผงปริ้นตรงนี้ออกมานะแล้วเราก็ไปทำความสะอาดสไลด์ล้างได้หมดนะครับล้างได้หมดนะฮะโอเคมาเอาแผ่นออกเอาหน้าจอออกมาดึงหน้าจอออกมาเลยนะครับมันจะเป็นแค่แผ่นยางอย่างเดียว เป็นแบบนี้นะครับโอเคทำการลอกออกนะครับด้านหลังอย่างเดียวด้านหน้าไม่เกี่ยวด้านหน้าไม่มีให้ลอก ด้านหลังนะครับ วิธีแบบนี้ก็เป็นวิธีที่แบบว่างบประหยัดนะครับก็ออกจากแนวลูกทุ่งหน่อยนะฮะแล้วก็จะไม่ต้องซื้อใหม่เพราะว่าไดกิน ของแท้เขาแพงนะ ครับของแท้เขาแพงนะครับบางรุ่นก็600-700 700-800นะครับพันกว่านะครับแล้วแต่ BTU นะฮะแล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าผมเคยซื้อจำไม่ผิดนะถ้าเป็นตัวแท้นะตัวเนี้ยนะมัน650หรือ550แหละครับเมื่อสมัยหลายปีละนะฮะหลายปีแล้วกับตัวรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ 24,000 BTU นะฮะ โอเคเราทำการลอกแล้วจะหน้าตาจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นคราบเหนียว เห็นไหม ถ้าเป็นคราบเหนียวเราก็โดยทำมาเอาทินเนอร์ค่อยๆเช็ดลูบออกเลยลูบคราบกาวออกนะฮะ ชุบใส่ผ้านะครับชุบใส่ผ้าค่อยๆเช็ด อ๋อโทษทีนะกี่นี้ช่างเขาลอกออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวขอลอก มันจะเป็นคล้ายๆ2ชั้นอะคล้าย2ชั้นถ้าลอกทีเดียวออกมาหมดมันก็คือหลุดหมดแล้วก็เป็นคราบกาวเหนียวแต่ถ้าลอกออกมาไม่หมดมันจะเหลือไว้อยู่1ชั้นเหมือนเมื่อสักครู่กี่นี้เราต้องลอกออกให้หมดนะครับลอกออกให้หมดเลยให้เหลือแต่กระจกเพียวๆเลยนะฮะ เมื่อกี้นี้มันยังติดอยู่แล้วมองไม่เห็นนะครับโทษทีขออภัยด้วยนะฮะ เราก็ใช้ทินเนอร์นะครับผมใช้ทินเนอร์นะฮะ บางตัวเราลูบออกไม่หมดกาวมันก็จะติดเยอะหนาหน่อยเราก็ต้องใช้เล็บขูดใช้อะไรขูดช่วยนะครับเพื่อให้กระจกมันใสนะฮะเอาทินเนอร์เช็ดเยอะๆนะครับเป็นคราบกาวเหนียวมันจะได้ออกนะฮะ เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยให้มันดีๆนะครับ ไม่ให้คราบกาวมันมีเลยอ่ะพูดง่ายๆนะฮะเหมือนเราติดฟิล์มโทรศัพท์นั่นแหละครับอาการเดียวกันนะฮะแต่เราก็จะได้ไม่ต้องเป๊ะเท่าเหมือนกับเขาก็ได้นะฮะ โอเคนะมาดูนะวางเป็นฝ่ามือนะ ปึ๊บ พอเราลอกออกเสร็จแล้วมันจะประมาณนี้นะครับได้อารมณ์ feel นี้นะฮะถือว่าใช้ได้โอเคครับทีนี้ฟอยล์นะฮะ ฟอยล์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้หน้าขาก่อนนะฮะ ฟอยล์ก็คือตัวนี้ นะครับเราทำการเอาคัตเตอร์ตัดนะแต่เราต้องเลือกแผ่นที่สวยนะครับอย่าให้มีรอยย่นเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรอยย่นเยอะเดี๋ยวมันก็จะมาติดข้างหลังมาโอเคอุ้ยมาถ่ายอย่างนี้จับถ่ายอย่างนี้ถือถ่ายข้างบนเลยเดี๋ยวผม ให้คนถือกล้องก่อนนะครับ ปื๊ด ตัดเผื่อไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเอาใช้คัตเตอร์ตัดเก็บเอา ปึ๊บนี่ เพราะว่าถ้ามันเป็นแผ่นพูดง่ายๆถ้าเรารีดไม่เรียบอ่ะ มันก็จะเห็นเป็นรอยคลื่นเยอะนะครับเห็นเป็นรอยคลื่นนะครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมพอเรารีดไม่ค่อยเรียบมันก็จะเป็นรอยคลื่นหน่อยเห็นไหมมันเป็นรอยคลื่นหน่อยนะฮะ จะเป็นรอยคลื่นหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาคัตเตอร์ตัดเลย แต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับเราทำใหม่นะ ทำทีเดียวให้สวยๆมันก็ไม่เปลืองนะครับ แต่ทีนี้ผมทำอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูเลยแล้วกัน ขีดนี้นี่ตัดคมไปหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองใช้ให้ช่างประกอบดูนะครับ ชัดหรือไม่ชัดนะครับความสวยหรือไม่สวยนะครับมันขึ้นอยู่กับการติดด้วยนะครับเนาะแต่ตัวเนี้ยผมติดไม่ค่อยสวยหรอกผมก็บอกตรงๆเลยแต่ตัวเนี้ยติดสวยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมจะลอกออกอีกผมก็กลัวคลิปวิดีโอมันยืดยาวนานประกอบเลย ยืดยาวนานนะครับก็ทำให้คร่าวๆแบบนี้แต่ถ้า พวกคุณทำแล้วไม่พอใจแกะออกเลยแกะออกเลยนะครับไม่เสียหายนะครับเป็นแบบนี้นะครับทำทีเดียวก็ทำให้สวยนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนนะครับว่าพอแปะแล้วแล้วเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแต่ตัวนี้จะแปะสวยหน่อยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นรอยน้อยหน่อยแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูถ้าแปะไม่สวยมันจะเห็นรอยแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะฮะ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดทุกเครื่อง นะครับเหมือนกันหมดทุกเครื่องนะครับแต่ถ้ามีคนถามว่าพี่ถ้ารุ่นนู้นรุ่นนี้ไฮ มิซูเราลองดูนะครับรีโมทพวกเนี้ยถ้าเป็นรุ่นจอแบบนี้นะครับแล้วก็ลอกฟิล์มได้สามารถทำเหมือนกันได้หมดนะครับถ้าเป็นจอแบบนี้แต่ถ้าเป็นจอที่ติดกับแผ่นปริ้นเลยไม่สามารถถอดได้ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับมันเป็น จอที่เป็นจอแก้วและที่เป็น ถอดออกได้นะครับซึ่งสามารถจะทำได้ถ้าเป็นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราก็รอดูนะฮะว่ามันเจ๋งไหมนะฮะ วันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับก็มาทำฉบับเต็มเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อนโหมด ปึ๊บนะครับ ปรับปึ๊ดปึ๊ด กดได้หมดทุกอย่างเห็นไหมครับ ใช้ได้อยู่แต่เห็นไหม เห็นตัวแผ่นฟิล์มผมไหม แผ่นไอตัวฟอยล์ที่ผมแปะไม่ค่อยสวยมันยับ นะครับมันยับประมาณนี้นะครับได้ลมประมาณนี้นะครับอันนี้ให้คะแนนประมาณแค่ 60% 50% พอเนาะนะครับมีรอยยับอยู่แต่ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกตินะครับปรับได้เห็นไหม นะครับปรับได้แล้วก็โหมดนะฮะเห็นไหม ได้หมดทุกอย่างโอเคครับประมาณนี้ครับกับการลอกหน้าจอเปลี่ยนฟิล์มรีโมทแอร์ไดกินนะครับฉบับเต็มนะครับโดยใช้ฟอยล์ของแอร์มันเอง นะครับใช้ตัวฟอยล์ของการทำแอร์เองนะครับเรามาแปะเราสามารถทำกันได้นะครับเป็นงานไม่ยากนะครับโอเคครับถ้าใครอยากสอบถามอะไรนิดๆหน่อยๆถ้าพอผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับแต่ถ้าผมตอบไม่ได้ ผมก็บอกว่าตอบไม่ได้นะครับโอเคครับฝากไว้คลิปนึงด้วยครับสวัสดีครับ